ทั้งสองท่านนะคะโดยเฉพาะก็แก้ปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็น้องแสนดีทําให้พวกเราธาาดน้ําสั่นสะเทือนเลยนะนักหนูนักการด้วยความเพื่มปิติค่ะจุดนี้เองค่ะพราะคุณเจ้าทุกท่าน้าคะในเรื่องของพระราตนาไตรจึงทําให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เล็งเห็นว่าหลักที่เป็นพระราตรานาไตรนี้ได้แก้ปัญหาทุกในในใน,ในเรื่องของเรื่องต้นในการดําเนินชีวิต ถ้าเราจะเปรียบในในหลักของการปฏิบัติสิอาจจะขออนุญาตถ้าผิดถูกประการใดช่วยแก้ไขว่าอ,อทำท่มีเห็นในเรื่องของสมาธิทีที่เราจะสร้างขึ้นในใเบื้องต้นคือกรรมมัสกตาสมาธ,ธิอันเป็นไปด้วยพรัตนาไตรเนี่ยเป็นอย่างมากแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกจึงได้ทรงมีพระราชปารภไปยังมหาเถรสมาคมให้ได้ คณะสงฆ์ทั่วประเทศตลอดพรรษานี้ได้สอนเรื่องพระธรรมตรากันเจ้าค่ะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็เมื่อกี้น้องแสลดีได้เกล่นนาในส่วนของการท่องท่านมาแล้วก็เชื่อว่าพระเดชพระคุณน่าจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับหลักการปฏิบัติในขั้นต่อๆไปทั้งนี้สิจะขออนุญาตให้ท่านพระอาจารย์ต้นอีกหนึ่งรอ นะเจ้าค่ะพระอาจารย์จะรู้วันโนที่ขุไ่ได้ได้มากล่าวในส่วนของเนื้อหาหลักปฏิบัติเพื่อให้พระเด็กว่าคุณทุกท่านได้ได้ให้น้องพิจารณาขอโอกาสเจ้าค่ะแล้วก็อนุโมทนากับ